คงเหมือนทุกปีฮะพอฤดูฝนมาเนี่ย โรคที่จะมากับฤดูฝนเนี่ยที่พบบ่อยๆคือ โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะฮะซึ่งที่เราว่าบ่อยคือพวกไข้หวัดนะฮะไข้หวัดใหญ่นะฮะโรคคออักเสบหรือทอนซิลอักเสบนะหรือปอดบวมนะฮะนะซึ่งโรคพวกนี้ส่วนใหญ่ก็มีการติดเชื้อจากเชื้อเป็นได้ทั้งเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียนะฮะซึ่งถ้าเป็นจากเชื้อไวรัสเนี่ยก็ ก็อาการก็จะไม่รุนแรงเท่ากับเชื้อแบคทีเรียนะพวกนี้ก็จะมีอาการมาด้วยเรื่องของไข้นะฮะนะซึ่ง ไข้เนี่ยอาจจะเป็นไข้ต่ำๆหรือไข้สูงก็ได้ขึ้นอยู่ว่าเป็นปอดบวมหรือว่าเป็น แค่ไข้หวัดธรรมดานะฮะนะก็จะมีอาการไอมีอาการจามมีน้ำมูกนะฮะนะแล้วก็อาจจะมีหายใจเร็วหอบด้วยนะฮะนะซึ่ง ก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ เด็กเล็กๆนะหรือว่า ผู้สูงอายุหรือพวกที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันพวกนี้ซึ่งร่างกายจะอ่อนแอนะฮะนั่นก็ควรจะต้อง ทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะฮะออกกำลังกายนะฮะแล้วก็ ควรจะ การปฏิบัติก็คือเรื่องการ กินอาหารร้อนๆนะฮะแล้วก็อาหารควรจะต้องใช้ช้อนกลางแล้วก็ควรจะล้างมือทุกครั้งก่อนก่อนกินอาหารนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีอาการของไข้หวัดนะฮะนะมีไอมีจามนี่ก็ควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็ไม่เอาตัวเองเนี่ยควรจะปลีกตัวเองออกจากชุมชนนะหรือว่าที่ที่มี คนพลุกพล่านเช่น ห้างสรรพสินค้านะฮะนะห้องประชุมอะไรต่างๆนะควรจะพักผ่อนนะฮะแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะนะแล้วก็ไม่ไปคุกคีกับผู้คนมากมายนะฮะซึ่งมันอาจจะทำให้เราแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้นะฮะถ้ามีไข้ สูงอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ามีไข้มีอะไรควรพบแพทย์ทุกครั้งนะนะอย่าไปซื้อยากินเองเลยนะเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าอาการที่เป็นนะบางทีมันมากน้อยขนาดไหนสู้มาพบแพทย์ดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย สถานพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีทุกระดับนะตั้งแต่โรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลชุมชนหรือแม้กระทั่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะสู้มาหาหมอดีกว่าก็การรักษาก็ฟรีด้วยนะฮะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับครับนี่นะฮะเนี่ยช่วงนี้ที่ต้องฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะ โรคไข้เลือดออกนะโรคไข้ปวดข้อหรือโรคไข้ซิก้านะนะซึ่ง จะมียุงเป็นพาหะนะฮะยุงเนี่ยเป็นพาหะหลายโรคนะก็เนี่ยอย่างที่พูดไปรวมทั้งไข้มาลาเรียแต่ที่เราพบบ่อยๆที่น่ากลัวที่สุดคือไข้เลือดออกซึ่ง ปีนี้กระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ว่า จะมีการระบาดของไข้เลือดออกมากมากกว่าทุกปีนะประมาณการว่าจะมีคนเป็นไข้เลือดออกเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน คนนะครับนะซึ่งจริงๆเนี่ยก็วิธีการที่จะ ทำให้โรคนี้ไม่เป็นมากคือตั้งแต่เรื่องการดูแล ชุมชนบ้านเรือนตัวเองว่าทำอย่างไรถึงจะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะเพราะว่า ไข้เลือดออกเนี่ยจะ มียุงลายตัวเมียเนี่ยเป็นพาหะของโรคซึ่งยุงพวกนี้ชอบไข่ในน้ำใสๆนิ่งๆนะครับภายในตัวบ้านเนี่ยมีจุดไหนบ้างที่เป็นแหล่งน้ำใสๆตั้งแต่ภาชนะที่ใส่น้ำนะพวกแจกันนะหรือว่าขารองตู้อะไรเนี่ยที่เป็นน้ำเนี่ยอันนี้เป็นแหล่ง ที่เป็นที่ไข่ของยุงลายทั้งนั้นเลยงั้นอย่าให้มีถ้าเป็นภาชนะที่ใช้กินก็ควรจะปิดฝาให้เรียบร้อยนะฮะนะถ้าเป็นภาชนะที่ใส่ไว้อาบใส่ไว้อะไรเนี่ยก็ควรจะใส่ทรายอะเบตซึ่งทางนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีแจกนะฮะนะนะให้เป็นที่อับยุงมันชอบไปอยู่ในที่ที่มันอับอับมืดมืดนะฮะนะควรเก็บที่นงที่นอนอะไรต่างๆให้เรียบร้อยให้ลมมันพัดโบกสบายโปร่งนะฮะก็จะทำให้ปริมาณของยุงเนี่ยมันไม่อยู่นะฮะส่วนรอบๆตัวบ้านหรือในชุมชนก็ต้องช่วยกันรณรงค์นะฮะว่าอย่าให้ มีแหล่งที่จะทำให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเช่นเศษกะโหลกกะลายางเยื่องต่างๆนะเพราะฝนมันตกแล้วมันจะขังซึ่งตรงนี้จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายที่สำคัญนั้นต้องช่วยกันฮะนะนะแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของเด็กเล็กๆหรือว่า ผู้สูงอายุอะไรพวกนี้นะเวลาเป็นแล้วเนี่ยมันมันรุนแรงนะฮะนะแล้วก็ทำยังไงเพื่อจะไม่ให้ยุงกัดอันนี้ก็สำคัญนะโดยเฉพาะเวลานอนตอนกลางวันเด็กเล็กๆเนี่ยควรจะกางมุ้งนอนนะฮะหรืออาจจะต้องทายากันยุงพ่นยากันยุงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยต้องต้องระมัดระวังอย่าให้ถูกยุงกัดนะครับนะนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีไข้สูงอะไรอย่างงี้เนี่ยนะ สักวันสองวันอย่าอย่าไปซื้อยากินเองโดยเฉพาะยาพวกที่มีส่วนผสมของแอสไพรินเพราะพวกนี้ทำให้เลือดออกได้มากขึ้นผมว่าดีที่สุดคือถ้าเป็นไข้แล้วกินยาแค่ ลดไข้แล้วไม่ลงเนี่ยวันสองวันรีบหาหมอดีกว่าเพราะว่าโรคพวกนี้เนี่ยถ้าหาหมอ ได้ทันเวลาเนี่ยการรักษาพยาบาลได้ทันเวลาเนี่ยโอกาสรอดชีวิตมีสูงแต่ถ้ามาช้าแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเด็กหรือผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นแล้วโอกาสตายสูงมากนะครับ นี่เนี่ยเห็นไหมข่าวทีวีต่างๆก็ เยอะมากเมื่อเช้าก็มีฮะข่าวงูเห่าอะไรเงี้ยนะฮะนะหรือว่างูมีพิษต่างๆพวกตะขาบพวก อะไรนะแมงป่องอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะบางทีพวกนี้เนี่ยเวลาฝนตกฝนตกมันจะหนีน้ำหนีอะไรมานะฮะนะงั้นถ้าบ้านเรือนเรารกนะเป็นที่ซุกซ่อนได้เนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะนะ ถ้าถูกงูกัดนี่ก็คง ก็คือ รีบหาหมอฮะแล้วถ้าเป็นไปได้คือจับงูจับงูที่มันกัดไปด้วยหมอจะได้รู้ว่าเป็นงูมีพิษหรือไม่มีพิษต้องฉีดเซรุ่มหรือเปล่านะฮะนะซึ่งงูมีพิษจริงๆก็สังเกตได้ไม่ยากนะพวกนี้มักจะหัวเนี่ยมักจะเป็นสามรูปสามเหลี่ยมนะฮะนะก็ดูก็แล้วกันนะฮะว่าแต่ถ้าดูไม่เป็นก็เอาเอางูไปด้วยนะฮะหมอจะได้รู้ว่าถูกงูอะไรกัดแล้วก็จะได้ ฉีดยาฉีดเซรุ่มอะไรให้ทันทันเวลาทันเวลาครับไอฉี่หนูนะฮะซึ่งก็พบได้ในฤดูฝนเพราะชาวไร่ชาวนาเนี่ยจะลงไร่ลงนาซึ่งพวกนี้นะมีโอกาสที่จะ ปนเปื้อนคือหมายถึงว่าเราบางทีเราไม่ได้ใส่รองเท้าบูทใส่อะไรงั้นเวลาจะ ลงไร่ลงนาเราควรจะใส่รองเท้าบูทเพราะโรคฉี่หนูเนี่ยอาจจะพบในช่วงนี้บ่อยซึ่งมันเชื้อเชื้อเนี่ยมันจะมากับสัตว์โดยเฉพาะหนูนะฮะนะสัตว์แบบที่เราเลี้ยงน้ำนมเนี่ยไปติดเชื้อฉีดเชื้อแล้วก็พอฉี่ออกมาเชื้อก็จะมาปนก็คือ ดีที่สุดก็คือพักผ่อนให้พอเพียงนะถ้ามันดึกดื่นมากก็มาดูเทปเอาดีกว่านะฮะนะคือบางทีเราอดหลับอดนอนแล้วก็ทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียมีโอกาสที่โดยเฉพาะในการเกี่ยวไข้วงไข้หวัดอย่างเงี้ยนะซึ่งพวกโรคพวกนี้นะถ้าเราพักผ่อนพอเพียงกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะครบห้าหมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นฮะแต่ถ้าคนเราเนี่ยอดหลับอดนอนนอนไม่พอนะอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็บางทีเราดูบอลดึกแล้วต้องไปทำงงทำงานประสิทธิภาพในการทำงานก็ไม่ดีหรือว่าเสร็จแล้วไปขับรถขับราก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุงั้นก็ดีที่สุดก็คือถ้ามันไม่ดึกดื่นมากก็ดูมันไปแต่ถ้ามันจะต้องไปดู